สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บนะคะ วันนี้จิ๊บจะนำเสนอเมนูแซ่บๆค่ะ คือต้มซุปเปอร์ตีนไก่นั่นเองนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ อร่อยมากๆเลยนะคะ ทำไว้กินแซ่บๆ สดคล่องคอมากๆเลยนะคะ แซ่บมากเลยนะคะ สีสันแบบนี้แต่แซ่บถึงใจเลยล่ะค่ะ เผ็ดเปรี้ยวจี๊ดถึงใจนะคะ แล้วจิ๊บชอบกินตีนไก่มากๆเลยทำเมนูนี้บ่อยเหมือนกันค่ะ ก่อนไปเริ่มลงมือทำจิ๊บฝากกดติดตาม ช่องของจิ๊บเพื่อเป็นกำลังใจให้จิ๊บด้วยนะคะ เราไปเริ่มที่เตรียมวัตถุดิบกันนะคะ ตีนไก่หรือขาไก่ 500 กรัมค่ะนำไปล้างก่อนแล้วก็เอามาตัดเล็บออกนะคะ วิธีการตัดเล็บนะคะ ใช้มีดหรือมีดอิโต้เนี่ยค่ะ ตัดข้อบนเล็บของเขานะคะ เขาจะมีข้ออยู่นะคะ ใช้มีดกดลงไปก็ตัดออกง่ายมากๆเลยค่ะ พอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปล้างอีกทีนะคะ ให้เขาสะอาดค่ะ ถ้าตีนไก่ไม่สดก็ล้างน้ำเกลือได้นะคะ จะช่วยลดกลิ่นได้ค่ะ ต่อไปเราจะไปต้มตีนไก่นะคะ น้ำ1ลิตรครึ่งค่ะ จิ๊บจะต้มหม้อแรงดันนะคะ วันนี้เพื่อลดเวลาในการต้มตีนไก่ให้นุ่มเร็วขึ้นค่ะ ใส่ตีนไก่ที่เราล้างแล้วลงไปค่ะ ปิดฝาหม้อแรงดันนะคะ แล้วต้ม 12-15 นาทีนะคะ 15 นาทีนี่จะนุ่มนุ่มเลยค่ะ ถ้า 12 นาทีนี่กำลังดีนะคะ ต่อไปเราไปดูวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีตีนไก่ที่เราต้มเอาไว้แล้วนะคะ ข่า ใบมะกรูด หอมแดง พริกแดง พริกขี้หนู ผักชีฝรั่ง และมะนาวค่ะ ต่อไปเราไปเตรียมวัตถุดิบกันนะคะ หอมแดง 6-8 หัวนำมาทุบพอแตกค่ะ ใบมะกรูด 4-5 ใบนะคะนำมาฉีกค่ะ เวลานำไปต้มจะได้หอมๆเนาะ ข่านะคะ 1 แง่งค่ะนำไปล้างทำความสะอาดและนำมาหั่นแว่นค่ะ หั่นแว่นบางๆนะคะ ก็ไม่หนาไม่บางเกินไปค่ะ ตะไคร้ค่ะ 3 ต้นนำสะทุบนะคะ ให้แตกๆ แล้วนำมาหั่นท่อนค่ะ ประมาณ 1-2 นิ้วได้เลย ต่อไปผักชีฝรั่งค่ะ จิ๊บใช้ 3 ต้นนะ ของจิ๊บต้นเล็กนะคะนำมาหั่นท่อนค่ะ เตรียมครกค่ะ เราจะตำพริกขี้หนู 15-20 เม็ดหรือตามชอบได้เลยนะคะ จิ๊บใส่ประมาณ 20 เม็ดนะ เพราะพริกต้นเนี่ยเผ็ดมากๆเลยค่ะ ตำพอแตกค่ะ ต่อไปใส่พริกแดงนะคะ จิ๊บนำไปหั่นเฉียงก่อนนะคะ แล้วก็นำมาตำพอแตกค่ะ ตำรวมกันเลยนะ แล้วเราไปเริ่มต้มกันเลยค่ะ ใส่น้ำ1ลิตรนะคะ วันนี้จิ๊บใช้น้ำต้มตีนไก่นะคะ จิ๊บตักฟองแล้วก็ตักความมันของเขาออกนะ บางครั้งจิ๊บก็ใช้น้ำต้มตีนไก่ บางครั้งจิ๊บก็ใช้น้ำเปล่านะคะ แล้วก็ต้มให้เดือดเลยค่ะ พอเดือดแล้วใส่ตะไคร้ที่เราหั่นเอาไว้ลงไปค่ะ ใส่ข่าหั่นแว่น ใส่หอมแดงทุบ ใส่ใบมะกรูดฉีก แล้วจิ๊บจะเติมความนัวด้วยซุปก้อนไก่1ก้อนนะคะ อันนี้ช่วยในเรื่องของความนัวได้เยอะเลยค่ะ ต่อไปก็ต้มให้เดือดนะคะ ต้มให้เครื่องเนี่ยส่งกลิ่นหอมออกมาเลย พอเราต้มไปสักพักนะคะ จิ๊บก็จะใส่ตีนไก่ที่เราต้มเอาไว้จนนุ่มแล้วลงไปค่ะ เราจะมาปรุงรสกันนะคะจิ๊บใช้ดอกเกลือครึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าเป็นเกลือป่นเนี่ยใส่เศษ1/4ช้อนชาพอค่ะ ใส่น้ำปลา 1 ช้อนครึ่งนะคะ หรือตามชอบนะของจิ๊บไม่กินเค็มนะคะ ทีนี้ก็คนให้เข้ากันแล้วชิมรสคร่าวๆดูค่ะว่าความเค็มได้หรือยังเนาะ ถ้าได้แล้วนะคะ จิ๊บจะใส่ผักชีฝรั่งที่เราหั่นเอาไว้ลงไป เสร็จแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ ความร้อนจะทำให้ผักสลดเองนะ ต่อไปนะคะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะตีนไก่นุ่มๆเลยนะคะ พอตักใส่ถ้วยแล้วจิ๊บจะมาปรุงรสอีกรอบนึงนะคะ จิ๊บจะใส่พริกสดมะนาวหรือพริกป่นทีหลังนะคะ ปรุงรสก็ตามชอบเลยค่ะ หรือเติมน้ำปลาหรืออะไรแล้วแต่เลยค่ะ นี่ค่ะ จิ๊บจะใส่มะนาวลงไปนะคะ มะนาวนี่ก็ตามชอบได้เลยค่ะ ใครชอบเปรี้ยวจี๊ดก็ใส่ตามชอบได้เลย ใส่เยอะๆได้เลยนะคะ ใส่พริกสดที่เราตำเอาไว้นะคะ อันนี้ก็ตามชอบเหมือนกันค่ะ ถ้าชอบเผ็ดๆเนี่ยก็ใส่เยอะได้เลย อันนี้ของจิ๊บเนี่ยเผ็ดมากเลยนะคะ เพราะพริกเผ็ดมากเลย ก็ชิมรสนะคะ ถ้าได้แล้วก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแซ่บๆเลยค่ะ เห็นสีแบบนี้นะ แซ่บมากๆเลยนะคะ เปรี้ยวเผ็ดอร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองทำกันนะคะ สำหรับวันนี้จิ๊บต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ